สวัสดีค่ะ บ้านแนนเบเกอรี่นะคะ วันนี้นะคะแนนชวนทุกคนนะคะ มาแต่งเค้กที่ว่าง่ายที่สุดในโลกแล้วนะคะ นั่นคือเค้กฝอยทองนั่นเองนะคะ ทุกคน อ่า ขั้นแรกนะคะก็จะปาดครีมลงไปก่อนครีมไม่ต้องปาดเยอะนะคะ เอาบางๆนะคะ ไม่ต้องหนาจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเลี่ยนนะคะ อ่า แล้วก็โปะฝอยทองไปนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้า รับรู้กับความจุกจุกว่ามันเป็นอย่างไรนะคะทุกคน <laughs> อ่า จากนั้นนะคะก็ใส่เนื้อครีมไปแล้วก็เปิดปาดครีมนะคะทุกคน <laughs> เอาวันนี้นะคะ มีคำคมมานำเหนอนะคะ จีบเธอก็เป็นทุกข์ จีบชานมไข่มุกก็เป็นเบาหวานฮิวอือหือเลือกอะไรดีก่อนระหว่างผู้ชายกับชานมไข่มุกนะคะ จีบผู้ชายก็เป็นทุกข์นะคะ ถ้าเราจะหันไปกินชานมไข่มุกก็ตัดขากันทุกคน <laughs> เบาหวานแดกค่ะ <laughs> โอเค อ่าในก็จะปาดวิปครีมสีขาวนะคะ รอบก้อนนะคะ จะใช้สีอื่นก็ได้แต่ว่าให้ใช้เป็นสีโทนอ่อนนะคะ จะเหมาะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝอยทองเนี่ยน้องเขาจะเป็นสีเหลืองที่แบบเหลืองจี๊ดจ๊าดนะคะ เหลืองสวยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เด่นนะคะแนนก็เลยใช้เอ่อครีมขาวทั้งก้อนนะคะ เดี๋ยวรอบรอบรอบบนเค้กเราจะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ทุกคนนี่อ่ะ ปาดเก็บขอบให้เรียบร้อยจ้า แนะนำนะคะเอ่อสปาตูล่าที่แนนใช้อยู่นะ แนนไปเจอของถูกมานะคะ ใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะทุกคน ราคาอืมยี่สิบกว่าบาทหรือยังไงเนี่ยแหละค่ะ คือไปลองตึ๊ดดูแล้วด้วยนะ เออยี่สิบกว่าบาทเอง ลองไปตามกันดูนะคะทุกคน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ แต่ไม่รู้ว่าทุกสาขาไหมนะคะ ก็ลองไปลองไปลองดูกันนะคะ ที่นั่นน่ะแนนชอบเดินมาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ เดินแล้วก็วนอยู่นั่นน่ะ อืม อ่า ก็หัวบีบอะไรก็ได้นะคะ ตามที่ทุกคนชอบเลยนะคะ อันนี้หัวบีบเขาเรียกอะไรไม่รู้นะแนนแนนแนนจำเบอร์ไม่ได้แนนเดี๋ยวแนนไปดูให้อีกทีนึงแล้วกันนะคะแนนจำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็บีบไป พอดีว่า เอ่อ สีฟ้าเต็มๆเนี่ยหมดแนนก็เลยเอา two-tone นะคะ มาบีบต่อ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันไปในทางทิศเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ใส่ฝอยทองนะคะ แล้วแนนก็จะตกแต่งด้วยเยลลี่เม็ดเล็ก ๆ นะคะ น่ารักน่ารัก นี่ แล้วก็บีบใบไม้นะคะ ใช้หัวบีบใบไม้เกาหลีนะคะ ลงไปเหมือนเดิมนะคะ แบบทำแบบว่า เออแบบเยลลี่แบบเออเชอรี่เชอใจอะไรอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน นี่ โอเค เสร็จแล้วจ้า ง่ายไหมเออ เนาะ bye bye จ้ะทุกคน